สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้มาดึกหน่อยนะครับ สวัสดีทุกท่านไม่แน่ใจว่าได้ยินเสียงหรือเปล่านะครับ คุณเฮเลนาบาวโกชาน คุณแววสมฤดี คุณก้อยหอม สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้เป็นไลฟ์ อี พี ที่ สี่สิบแปด แล้วนะครับ ก็เดินทางกันมายาวนานมากนะครับ เกือบสองเดือนแล้ว นะครับ ก็วันนี้มาดึกหน่อยนะครับ เพราะว่าเมื่อกลางวันไม่ได้ไลฟ์นะครับ ก็เลยขออนุญาตมาไลฟ์เจอทุกคนตอนกลางคืนนะครับ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ เดี๋ยวรอเพื่อนๆอีกสัก ประมาณสองนาทีนะครับ เรื่องวันนี้เป็นเรื่องที่เพิ่งมีคนโดนนะครับ สดๆร้อนๆแล้วผมว่าเดี๋ยวมิจฉาชีพเนี่ยจะใช้รูปแบบวันนี้ในการหลอกหลายๆท่านแน่นอน ดังนั้นใครที่เข้ามาแล้วเนี่ยผมอยากให้อยู่ด้วยกันนะครับ ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงเองนะครับ ได้อัปเดตความรู้ในการหลอกลวงของมิจฉาชีพ ซึ่งเป็นวิธีการใหม่นะครับ ในระบบรับแจ้งความเนี่ยยังมีการรับแจ้งอยู่แค่ประมาณ ไม่กี่เคสนะครับ แสดงว่าเป็นเรื่องใหม่เลย ดังนั้นอยากให้คนที่เข้ามาแล้วเนี่ยมาฟังกันนะครับ อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะ ฟังกัน สวัสดีครับ คุณยามาศูนย์ นะครับ คุณเลิฟ สวัสดีนะครับ คุณยุพิน สวัสดีครับ คุณพิสมัย สวัสดีทุกท่านครับ ใครที่เข้ามา ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดแชร์ไลฟ์นี้ออกไปด้วยนะครับ แล้วก็บอกเพื่อนๆให้เข้ามาได้แล้วนะครับ วันนี้ผมมาดึกหน่อยนะครับ สวัสดีครับ คุณพรรษา คุณนาน่าช็อป สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คุณคนของใจ วันนี้มาดึกเลยนะครับ มาก่อนนอนก็มาส่งทุกท่าน มาส่งทุกท่านก่อนนอนพร้อมความรู้ไปด้วยกันนะครับ คุณอังเคิลบุ๊กนะครับ คุณแจงอ๊อก นะครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ สวัสดีครับ ดึกแต่ว่าใช้เวลาไม่นานนะ ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงครับ เป็นวิธีใหม่ที่ผมอยากให้ทุกคนได้ฟังกันจริงๆ เพราะว่าเดี๋ยวน่าจะมีหลายคน ญาติพี่น้องหลายคน คุณพ่อคุณแม่หลายคนโดนมุกนี้หลอกแน่นอนนะครับ เพราะว่ามิจฉาชีพเนี่ยมันจะชอบมาทีแล้วก็มามุกเดิมๆเพื่อหลอกคนอื่นก็ไม่เป็นไร วันนี้ผมโชคดีที่มีคนทักผมมาในข้อความแล้วทำให้ผมรู้กลวิธีใหม่แล้วผมลองเข้าไปดูในระบบเนี่ยปรากฏว่ามีคนถูกหลอกไปแล้วนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เพื่อนๆก็เข้ามากันร้อยกว่าท่านละพร้อมกันละ งั้นวันนี้มาเริ่มกันดีกว่านะครับ สวัสดีทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมลองเป็นไทยนะครับ วันนี้มาดึกหน่อยในเวลากลางคืนเพื่อมาไลฟ์เจอกับทุกท่าน ซึ่งหัวข้อวันนี้นะครับ ผมนำมาเป็นเรื่องใหม่เลยที่มิจฉาชีพเนี่ยเพิ่งใช้สดๆร้อนๆคือเดือนเมษายนนะครับแล้วก็ยังมีคนโดนหลอกไม่เยอะแล้วก็มีหลายท่านก็รู้ทันมันด้วยนะครับ โดยเป็นเรื่องของมุก ที่ดินคืนเงินนะครับ คือมิจฉาชีพเนี่ยก็เหมือนเดิมครับใช้การโทรศัพท์หาอันนี้จะเป็นการใช้โทรศัพท์กดโทรหาพอเราเผลอรับสายไปแล้วนะครับมิจฉาชีพก็อ้างว่ามาจากกรมที่ดินนะพอดีมีสตอรี่ว่าต้องการที่จะดำเนินการเนี่ยเดี๋ยวผมจะบอกเคสเลยนะครับว่าคนที่ถูกหลอกเนี่ยเขาพิมพ์ไว้ว่ายังไงนะครับรายละเอียดคดี เขาบอกว่า รายละเอียดเนี่ยคือ มิจฉาชีพเนี่ยโทรมาก่อนนะครับว่า ติดต่ออ้างเป็นเจ้าหน้าที่กรมที่ดินจังหวัดสุรินทร์นะครับโดยรู้ด้วยนะว่าบ้านของ คนที่โดนถูกหลอกเนี่ยอยู่ที่ไหนนะครับบอกว่า ติดต่อจากกรมที่ดินนะแล้วก็ add ไลน์ให้ add ไลน์เป็นเรื่องของการอัปเดตเรื่องที่ดินของเรานะครับโดยให้เราเข้าไปในแอป Q Land อี คิว Land ซึ่งแอปเนี่ยถ้าเราเข้าไปเจอเนี่ยเราก็จะเจอใน App Store นะครับที่ผมโชว์อยู่เนี่ยเราจะเจอนะครับชื่อแอป อี คิว Land นะครับไม่แน่ใจว่าเห็นชัดหรือเปล่านะครับใครเจอแอปนี้นะครับ อี คิว Land เนี่ย อันเนี้ยเป็นแอปของที่ดินจริงๆนะครับไม่ใช่แอปของมิจฉาชีพ อันเนี้ยเป็นแอปของที่ดินแต่ มิจฉาชีพอ้างแอปเนี้ยในการหลอกนะครับคือด้วยความที่มันเป็นแอปที่ดินจริงอะครับแล้วการสมัครมันมันไม่ได้ยุ่งยากเลยมันสมัครง่ายมากนะครับผมลองใส่ข้อมูลปลอมก็ใส่ได้นะครับแสดงว่าที่ดินเนี่ยไม่ได้กรองนะครับแอปตัวเนี้ยซึ่งโหลดได้จาก Apple Store และ Play Store ถามว่าหลายคนพอบอกว่าเอ้ยแอปมันก็อยู่ใน App Store Play Store นี่แล้วแถมว่าเป็น Department of Land ด้วยเป็นของกรมที่ดินด้วยทุกคนก็เชื่อใช่ไหมครับว่ามันคือเรื่องจริง พอเราโหลดเสร็จแล้วนะครับเราเขาก็ให้เรากรอกข้อมูลต่างๆนานาผมก็ลองกรอกก็กรอกได้จองก็จองได้นะครับส่งข้อมูลก็ส่งได้อันเนี้ยทำให้หลายคนเชื่อว่ามิจฉาชีพที่โทรมาอ้างว่าเป็นที่ดินเนี่ยเป็นตัวจริง อันนี้แหละครับทำให้ทุกคนถูกหลอกแต่สิ่งที่มิจฉาชีพต้องการนะครับเขาให้เราโหลดแอปไปเขาให้เรากรอกข้อมูลไปเนี่ย มันไม่มีปัญหาเลยเพราะมันข้อมูลก็เข้าไปสู่ที่แอปกรมที่ดินนี่แหละครับไม่ได้ไปที่ใครแต่มิจฉาชีพไม่ได้ต้องการอะไรครับ ให้เราโหลดแอปเพื่อสร้างความน่าเชื่อถือเหมือนผมบอกทุกคนน่ะเอาโหลดเลยนะแอปตำรวจโหลดได้เลยทุกคนก็โหลดใช่ไหมครับแต่ว่าผมไม่ได้ต้องการจะหลอกทุกคนจากที่โหลดแอปตัวนั้นผมต้องการสร้าง story ต่อมาเพื่อหลอกนะครับก็หลังจากที่เราโหลดแอปกรมที่ดินเสร็จแล้วใส่ข้อมูลเสร็จแล้วบันทึกข้อมูลทุกอย่างเสร็จแล้วใช่ไหมครับ มิจฉาชีพก็จะบอกว่าอ่ะตรวจสอบข้อมูลแล้วนะปรากฏว่าคุณได้รับเงินคืนนะ คุณได้รับเงินคืน แต่การรับเงินคืน คุณต้องผ่านแอปบัญชีธนาคารของคุณ นะครับ แหมมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ย พอมิจฉาชีพหลอกให้เราแบบเข้าสู่แอปบัญชีธนาคารของเราใช่ไหมครับ เราก็นึกว่าโอเค เราโหลดแอปที่ดินทำเรียบร้อยแล้ว ลงทะเบียนอัปเดต ฐานข้อมูลเรียบร้อยแล้ว เราเชื่อว่าเขาเป็นเจ้าที่กรมที่ดิน โหลดแอปก็มีถูกต้อง แล้วจะได้เงินคืนอีก แต่ว่าต้องทำผ่านแอปธนาคาร เราก็เชื่อครับ คือเราเชื่อคนปลายสายละ เราก็รับสายแล้วเราก็บอกเขาว่า อ่ะโอเค ไหนทำอะไรต่อ เขาก็บอกว่าอ่ะเปิดแอปธนาคารนะ ทำตามผมนะ เขาก็จะแนะนำเรา แล้วสิ่งที่เขาทำคืออะไรรู้ไหมครับ เขาให้เปลี่ยนเป็นจากภาษาไทยเป็นภาษาอังกฤษ นะครับ จากเดิมที่แอปธนาคารเราเป็นภาษาไทยเนี่ย เขาให้ไปเปลี่ยนภาษาเป็นภาษาอังกฤษ แล้วหลายท่านนะครับ เราต้องยอมรับว่าคนไทยเราไม่ได้เก่งเรื่องภาษาอังกฤษนะครับ ก็เลยพอเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษปุ๊บ รู้ไม่ทันมิจฉาชีพนะครับ มิจฉาชีพ ให้โอนเงินออกจากบัญชี โดยกดค่านู้นค่านี้นั่นนี่ โดยที่เราอะเชื่อโดยสนิทใจว่าเราจะได้เงินคืน แต่เราทำตามวิธีของมิจฉาชีพ สุดท้ายเป็นการโอนเงินออกจากบัญชีตัวเองไปโดยไม่รู้ตัวนะครับ ซึ่งเคสนี้มีผู้เสียหายแจ้งความไว้ในระบบละหนึ่งเคสที่ผมเข้าไปดูเมื่อกี้ แสดงว่ามันเป็นเรื่องใหม่เลย เดี๋ยวทุกคนต้องเจอแน่ๆนะครับ กับการหลอกลวงของมิจฉาชีพในรูปแบบอ้างกรมที่ดิน โทรมาหาแล้วบอกว่า มาจากเจ้าที่ที่ดินนะ เดี๋ยวจะให้ทำการแอดไลน์และให้ทำการโหลดแอปจาก App Store เพื่อเป็นการอัปเดตที่ดินของคุณ คุณมีโอกาสจะได้รับเงินภาษีคืนนะ จะได้รับเงินจากกรมที่ดินคืน เราก็อ่ะ เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งใช่ไหมครับ ปรากฏเราไปเปิด App Store Play Store สามารถดาวน์โหลดแอปขึ้นมาได้ เราก็คิดว่าแอปเนี่ย เอ้ย มันก็น่าจะเป็นจากเจ้าที่กรมที่ดินจริงๆนี่นา แอปนี้ก็เป็นแอปถูกต้องจากกรมที่ดินนะครับ ไม่ได้เป็นแอปผิดกฎหมาย เป็นแอปที่ สามารถดาวน์โหลดได้ใน App Store Play Store เราก็เชื่อ พอเราเชื่อเสร็จ เราก็อ่ะ ยอมทำตามทุกอย่างที่เขาบอก เขาให้เราเปิดแอปธนาคาร เปลี่ยนภาษา เราก็เปลี่ยนตาม สุดท้ายก็โอนเงินไปให้เขาโดยที่ไม่รู้ว่าการเปลี่ยนภาษาครั้งนั้น คือการโอนเงินให้มิจฉาชีพนั่นเองนะครับ ก็เอาว่ามันเป็นวิธีรูปแบบใหม่ที่อยากจะมาเตือนกัน อยากให้ทุกคนรู้ทันกัน แล้วก็ไม่ตกเป็นเหยื่อมิจฉาชีพกันนะครับ เนี่ยหน้าตาแอปคือหน้าตาแบบนี้นะ ถ้าใครเจอคนโทรมาแล้วบอกให้เราโหลดแอปแบบเนี้ย ผมบอกเลยนะครับ ให้เราแอดไลน์แล้วให้ให้โหลดแอปเนี่ย คือมิจฉาชีพนะครับ ใช้แอปที่ดินจริงมาหลอกเราให้เราโหลด เป็นการสร้าง story ให้เหมือนจริงนะครับ มีการโหลดแอปที่ดิน มีการใส่ข้อมูล มีการผูกทุกอย่าง ถ้าใครเจอแบบนี้อยู่ ให้รู้ว่านี่คือมิจฉาชีพใช้แอปกรมที่ดินจริงในการหลอกลวงนะครับ สิ่งที่เขาต้องการคือเขาต้องการให้เราโอนเงินในตอนสุดท้าย แต่เป็นการโอนเงินผ่านการเปลี่ยนภาษาจากภาษาไทยเป็นภาษาอังกฤษ ถ้ามิจฉาชีพบอกให้เปลี่ยนภาษาถ้าเป็นภาษาอังกฤษเมื่อไหร่ แล้วเราใช้เป็นภาษาไทยเนี่ย ให้รู้เลยว่าเราเหมือน มิจฉาชีพนะครับ วันนี้ท่านลองเหมือนอดนอนมาหลายวันแล้วค่ะ พอดีก็นอนดึกหลายวันครับ แล้วก็เดินทางอบรมด้วยครับ ก็เลยแบบวันนี้รู้สึกเหนื่อยเหมือนกันครับ รู้สึกแบบง่วง แล้วก็น่าจะไลฟ์ดึกมากนะครับ โอเค มาดูคอมเมนต์ดีกว่านะครับ พอดีผมวันนี้วันอ่าเกือบสุดท้ายละ พรุ่งนี้ก็จะเดินทางกลับแล้วนะครับ ก็จะเดินทางกลับแล้ว แต่วันนี้รู้สึกแรงหมดเหมือนกันนะครับ แต่ก็ตามที่รับปากกับทุกคนครับว่าผมจะไลฟ์ทุกวัน วันนี้ก็เลยต้องเข้ามาไลฟ์มาเจอกับทุกคนด้วยนะครับ มาอ่านคอมเมนต์กันดีกว่า คุณดีมบอกว่าผมโดนหลอกลงทุนอายัดบัญชีไว้แล้ว ซึ่งน่าจะเป็นบัญชีม้าแจ้งความไว้แล้วมีสิทธิ์ได้เงินคืนไหมครับ การได้เงินคืนที่ผมบอกไว้นะครับ ก็คือเราต้องโทรแจ้งหนึ่งสี่สี่หนึ่งไปสถานีตำรวจ แล้วก็ออกหมายจับบัญชีม้าให้ได้ ถ้าเราออกหมายจับบัญชีม้าได้ แล้วเราได้ตัวมาเนี่ย ตอนนี้มีโอกาสได้เงินคืนนะครับ เราจะไม่ได้เงินคืนผ่านการคุยกับมิจฉาชีพที่อ้างว่าเป็นตำรวจ เป็นธนาคาร แอดไลน์ เป็นศูนย์ช่วยเหลือ ศูนย์ดึงเงินไม่มี เราจะทำได้อย่างเดียวคือตำรวจที่เป็นร้อยเวรที่รับเรื่องของเรานั่นแหละ เขาจะตามเรื่องให้เราแล้วตามเงินคืนให้เรา ถ้าไม่ใช่ตำรวจร้อยเวรที่เราไปเจอมาทุกคนมีโอกาสเป็นมิจฉาชีพหมด เพราะฉะนั้นอย่าไปหลงเชื่อคนพวกนี้นะครับ ฝากบอกด้วยนะครับ
ที่บนขึ้นตีนพี่โยสุด มันแบบใกล้
ท่านลองดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ครับคุณเอขอบคุณมากนะครับ ก็พยายามจะดูแลสุขภาพ ก็จริงๆก็แฮปปี้ครับ อ่า พอดีมาเนี่ยผมมาอบรม ผมก็เป็นเด็กตั้งเวลาเรียนก็ตั้งใจเรียนครับ แต่เวลาพักเนี่ยคือช่วงเย็นมีเวลาเมื่อเมื่อเย็นผมก็ไปเล่นเซิร์ฟมา <laughs> ไปไปเซิร์ฟไปดำผุดดำว่ายเจอคลื่นทะเลตี อาจจะดูเพลียไม่ได้ไม่ได้เพลียเพราะทำงานหนัก แต่ว่าเพลียเพราะผมเป็นคน work hard play hard ครับ ถ้าช่วงทำงานก็ทำงานเต็มที่ อบรมก็อบรมเต็มที่ แต่มีเวลาว่างปุ๊บผมก็จะออกไปพักผ่อน หมายถึงว่าทำ activity เป็นคนออกกำลังกาย เป็นคนอะไรเงี้ย เรียกว่าผมจะใช้พลังงานหมดหลอดในทุกวันเลยครับ คือมีพลังงานเท่าไหร่ผมก็จะใช้ให้หมด เวลานอนก็จะได้นอนหลับปุ๋ยเต็มที่ไม่ต้องคิดอะไรมาก อย่างนี้นะครับ <coughs> วันนี้อาจจะดูหมดแรงใช่ไหมครับ สวัสดีครับคุณวิไล คุณปราง ขอบอกว่าอีกชั่วโมงกว่าจะเกิดแผ่นดินไหวที่ญี่ปุ่น หมอดูบอกเก้ากว่าริกเตอร์ หมอดูผมไม่แน่ใจว่าหมอดูเชื่อได้ไหม แต่ผมมีมีแอปแผ่นดินไหวนะครับ Earthquake ที่ผมแบบว่าโหลดติดไว้เลยตั้งแต่เหตุตึกถล่มเนี่ย ผมก็เลยลองหาแอปที่เกี่ยวกับเรื่องของอ่าแผ่นดินไหวว่ามันแจ้งเตือนที่ไหนบ้างอย่างเงี้ยครับ ผมก็เลยโหลดมาเลย เดี๋ยวจะดูนะครับว่าอืมก็ไม่มีนะครับ แผ่นดินไหวรุนแรงที่ญี่ปุ่น ที่ญี่ปุ่นผมเลื่อนไปที่ญี่ปุ่น ญี่ปุ่นเนี่ย
ก็อยากดื่ม
ที่โอซาก้าก็แค่ สามจุดสาม เอง สามจุดเก้า สามจุดเก้า ไม่มีนะครับ ไม่มีแผ่นดินไหวรุนแรงนะครับ
คนที่อยู่
คุณวินุชบอกว่าเล่น TikTok เจอพี่มิตรแต่ไม่คุยกับมันและมันก็ด่าเราเลยค่ะใครที่มันด่าเราอะครับพวกมิจฉาชีพเนี่ยมันปากแซบนะครับก็ผมก็อยากแนะนำทุกท่านว่าถ้า
รอ
เดี๋ยวนี้หลายท่านน่ารักมากนะครับ
ไม่เปิด
ศึกษารู้แล้วว่า คนไหนคือมิจฉาชีพรูปแบบไหนคือมิจฉาชีพ
เราดูว่าคอมลุ้น
แล้วก็แบบไม่คุยก็มีหรือบางคนลองคุยพอลองคุยแล้วปรากฏมันดันด่าเราเนี่ยแล้วเรามีอารมณ์อะผมก็จะบอกว่าอืมเราเรารู้อยู่แล้วว่ามันคือมิจฉาชีพอะบางทีไม่ต้องไปคุยกับมันเลยนะครับยิ่งพวกคอมเมนต์ต่างๆเนี่ย add ไลน์เลย add ไลน์เลยได้เงินคืนพี่คนนี้ตามเงินคืนให้คนนี้เอาเงินคืนให้ได้แน่นอน add ไลน์เลยพวกเนี้ยมิจฉาชีพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องไปคุยกับพวกนี้เลยนะครับถอยให้ห่างหนีให้ห่างเลยนะครับอย่าไปคุยกับมันนะครับ
คือ
คุณภูวนัยบอกว่า
คือนั่ง
แอปนี้จุ่มแพลตฟอร์มออนไลน์มิจฉาชีพไหมครับเจอมาสดๆร้อนๆไหวตัวทันนะครับ มิจฉาชีพครับ เจ โอ โอ เอ็ม แพลตฟอร์มเนี่ยถ้าเราเจอเมื่อไหร่ผมบอกเลยว่ามิจฉาชีพใช้เยอะมากๆดีมากๆครับคุณภูวนัยที่รู้ทันนะครับก็อย่าไปตกเป็นเหยื่อเขานะครับ
กูก็สู้อย่างที่เลยคือไปกินข้างนอกมาก่อน แม่งรถเมารถชิบหายเลย กลับมาถึงตุลาเขาชวนนั่งกินที่บาร์
สวัสดีครับคุณปานสวัสดีครับคุณเก๋กูด
บาร์กิน
ตั้งแต่ดูท่านรองตาสว่างเลยค่ะคุณรัตนา
แต่บอย นั่ง
ดีมากๆครับคือหลายๆท่านเนี่ยตอนนี้ที่รู้ทันมิจฉาชีพแล้วอ่ะอยากให้ช่วยกันแบบว่า
เออ
เตือนต่อนะบอกคนอื่นด้วยบอกคนนั้นคนนี้ด้วยหรือใครมีรูปแบบใหม่ๆก็บอกผมได้นะครับจะได้เอามาเตือนต่อ เอ่อมีท่านหนึ่งส่งข้อความมาหาผมเดี๋ยวผมเปิดดูดีกว่าว่า
มี นั่งสังเกตนะแต่ว่าไม่มี
<coughs> เขาบอกว่าให้ให้ช่วยเตือนให้ด้วยนะเดี๋ยวผมลองดูกันนะครับว่าข้อความยังอยู่ไหม
วันสลับ แล้วแล้วเพราะว่าส่งสิบเอ็ดตัวมันคือร้องเสียงทหาร
นะครับ
แล้วพลเรือโท
อ๋อ
แต่พลโท
ก็มีเคสนี้นะครับ
ไม่ปล่อยลุกขึ้นรีบออกนะ
มีเคสนี้อยู่ดีๆก็มีคนบอกว่าจะส่งเงินมาให้อย่างเงี้ย คือคือถ้ามีคนพิมพ์ข้อความประมาณนี้มาให้เรา
ผมบอกเลย ว่าไอ้สัตว์นี้มันตีได้
ทำไมมันแสงมันจ้ามากนะครับ ชิบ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 มันไม่ปรับแสง
มีแก้แค้นกับเขาด้วย
ไม่เห็นนะครับภาพมันชัดไป
มึงไม่มีแฟน
มันอาจจะเป็นโหมดกลางคืนแล้วครับภาพมันชัด คืออยู่ดีถ้ามีคนมาบอกว่าจะส่งเงินให้เราเป็นล้านเงี้ยอย่าไปเชื่อนะครับ อยู่ดีๆพวกนี้มิจฉาชีพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เน็ตเน็ตไม่ดีเด้งเข้าเด้งออกนะคะ อ่ะมีท่านหนึ่งบอกว่าอยากให้ช่วยเตือนหน่อยในให้เตือนเพื่อนๆใน TikTok หน่อยว่ามิจฉาชีพโหจอมันสว่างเกินไปเดี๋ยวผมขออนุญาตปรับแสงนิดนึงนะครับ
ไม่ได้
ผมไม่แน่ใจว่าผมปรับแสงมัน
เราตรงนั้นได้
ก็ไม่ชัดอยู่ดี
ที่ตรงไหนได้ที่ไม่ใช่บาร์ไอ้ตรงชายหาดที่
นะครับเปิดอย่างนี้โอ้โหยิงไม่เห็นเลยเอาเป็นว่าไม่ไม่เป็นไรครับตรงนี้แสงมันอาจจะมืด เอาเป็นว่าเล่าให้ฟังดีกว่านะครับ
อะไร
มีท่านหนึ่งนะครับส่งข้อความมาบอกกับผมว่าตอนนี้มิจฉาชีพยี่สิบบาทสี่สิบบาทก็เอาแล้วคือเรารู้ทันนะครับมันก็อ้างว่าอขอยืมเงินหน่อยยี่สิบบาทไม่มีค่ารถกลับบ้านสี่สิบบาทไม่มีค่ารถกลับบ้านเราก็ให้มันยืมไปเพราะเราสงสารเงินนิดเดียวเองเรายอมให้ยืมนะครับแล้วก็พอรู้อีกทีก็บล็อกไปละผมจะบอกทุกท่านว่าการที่มิจฉาชีพเนี่ยอ้างว่า คือทำไมว่ามันสิบบาทยี่สิบบาทมันก็เอา มันจะรู้ว่าเราเป็นคนใจอ่อนไหมมันจะดูว่าเราเป็นคนที่แบบว่า อ่าหลอกง่ายไหมคือถ้ายี่สิบบาทสี่สิบบาทเนี่ยเรายอมจ่ายให้มิจฉาชีพเนี่ยมันก็จะรู้แล้วว่าคนคนนี้มีโอกาสที่จะหลอกเอาเงินมากขึ้นนะครับเอาเงินได้มากขึ้นในอนาคตบางทีการหลอกเอาเงินนิดนิดเดียวของมิจฉาชีพเนี่ยมันคือการหยั่งเชิงเราดังนั้นเราไม่ต้องไปลองเลยครับว่าแบบให้มันดียี่สิบบาทสี่สิบบาทลองให้ไปก่อนร้อยบาทมันคือการหยั่งเชิงแล้วดีไม่ดีเงินเราที่โอนไปอ่ะเราไม่ได้โอนให้มิจฉาชีพนะครับ บางทีมันหลอกให้โอนให้กับเหยื่อคนอื่นก็มี คือให้เราโอนจากบัญชีเราเนี่ยออกไปให้เหยื่ออีกคน แล้วเหยื่อคนนั้นน่ะได้เงินจากเราไปอยู่ดีๆไปแจ้งความจับเราขึ้นมาอย่างเงี้ยว่าเราเป็นพวกมิจฉาชีพเป็นบัญชีม้าเนี่ยโดนไปอีกทั้งที่เราแบบโอ้โหเราอุตส่าห์ใจดีให้มันยืมเงิน เอาเงินให้มันแต่สุดท้ายเราโดนมันหลอกอย่างเงี้ยก็มีนะครับก็ไม่อยากให้ตกเป็นเหยื่อไม่อยากให้หลงเชื่อมันนะครับก็แม้เรา <coughs> แม้เราจะใจดีให้เงินมันสิบบาทยี่สิบบาทก็ไม่ควรเพราะเราอาจจะกลายเป็น ตกเป็นเครื่องมือของมิจฉาชีพในการไปหลอกคนอื่นนะครับ สวัสดีคุณปานีนะครับสวัสดีคุณนลินทร์ คุณสุนทรียาบอกว่า มิตรมันจะพิมพ์ add ไลน์ในไลฟ์สดนะคะเห็นเจอหลายห้องเลยค่ะให้ระวังตัวใช่ครับมันจะพิมพ์เยอะมากๆว่า add ไลน์มาเลย add ไลน์นี้นะครับเจอพวกเนี้ยมันมันไม่ต้องการเลยครับมันต้องการให้เราไปแบบเห็นใน notification แล้วเราก็ไป add คุยกับมันนะครับ ท่านลองดูแลสุขภาพด้วยนะคะครับผมขอบคุณมากนะครับขอบคุณมาก ถ้าทางร้อยเวรแจ้งจับบัญชีม้าไปแล้วใช้ระยะเวลาเท่าไหร่ครับกว่าจะจับได้ การจับได้ก็คือจริงๆถ้าบัญชีม้ามันอยู่ในประเทศไทยอ่ะมันก็จับไม่ยากหรอกครับก็อาจจะต้องประสานกับตำรวจที่อยู่ปลายทางนั้นๆอย่างเช่น ไอ้บัญชีม้าเนี่ยบ้านมันอยู่ที่สุราษฎร์อย่างเงี้ยเราก็ต้องประสานตำรวจสุราษฎร์ไปช่วยจับมัน นะครับก็จะจับได้ง่ายขึ้นนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ก็ท่านที่เข้ามาใหม่ผมวันนี้ผมพูดเรื่องแอปมิจฉาชีพคืนเงินผ่านแอปที่ดินนะครับคือมิจฉาชีพเนี่ยมันปลอมเป็นเจ้าหน้าที่จากกรมที่ดินแล้วก็ให้เราโหลดแอปจาก App Store เลยนะครับ Play Store เนี่ยมีหมดเลยนะครับหน้าตาแอปผมเปิดให้ดูอีกรอบคือมันโหลดได้โดยที่เนี่ยครับหน้าตาแอปนี้แอป อี คิว อี คิว Land เอาไว้สำหรับจองคิวนะครับซึ่งพอเราไปเช็คก็เป็นแอปจากกรมที่ดินจริงๆแต่เป็นแอปที่แบบเหมือนไม่ค่อย active อะครับแล้วก็มิจฉาชีพมันก็เลยสร้าง story มาให้เราโหลดแอปนี้ทำนู่นทำนี่ทำจนเสร็จทำเสร็จแล้วเราก็สบายใจว่าเออเจ้าหน้าที่ที่ดินจริงๆบริการดีจังสุดท้ายมีการบอกแล้วว่าจะได้เงินคืนนะให้เราเปิดแอปธนาคาร ให้เปลี่ยนภาษาเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็ให้โอนเงินไปให้มันโดยที่เราไม่รู้ตัวว่าการที่เราเปลี่ยนภาษาแล้วเรากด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 เนี่ยมันคือการโอนเงินสุดท้ายกลายเป็นเหยื่อมิจฉาชีพอันเนี้ยเป็นรูปแบบที่เพิ่งเกิดเดือนเมษา เดือนเมษาสดๆร้อนๆเลยนะครับ ก็เลยจะบอกทุกท่านว่าเดี๋ยวมันจะเอาเรื่องนี้หลอกอีกหลายท่านเลย หลอกพ่อแม่อีกหลายท่าน หลอกเพื่อนอีกหลายท่าน เพราะฉะนั้นถ้าดูวันนี้ฝากเตือนด้วย ถ้ามีคนโทรจากกรมที่ดินมา บอกให้โหลดแอป อี คิว Land นั่นคือมิจฉาชีพนะครับ โทรมาหลอก แล้วอย่าไปเปิดแอปธนาคารตามมันต่างหากเป็นอันขาดนะครับ มันคือมิจฉาชีพที่จะหลอกเรานะครับ มิจฉาชีพทำให้พนักงานทำงานลำบาก ใช่ไหมครับ เรามาทำให้มิจฉาชีพทำงานลำบากไปด้วยกันนะครับ สวัสดีค่ะคุณตำรวจ สวัสดีครับคุณ เอส เอส Major สวัสดีคุณจอย วันนี้ขนาดเข้ามาดึกยังเข้ามากันนะครับ เป็นแฟนพันธุ์แท้จริงๆยกนิ้วให้เลยนะครับ ก็มาอัปเดตความรู้กันวันละนิดวันละหน่อยนะครับ วันนี้ผมก็ หมดแรงนิดนึงนะครับ แต่ว่าก็รับปากทุกท่านไว้แล้วว่าจะเจอทุกท่าน เดี๋ยวถ้าท่านลองทำคลิปจะ repost ค่ะ ขอบคุณมากครับคุณสุนทรียาช่วย repost ด้วยนะครับ จะได้แบบว่าให้ทุกท่านเนี่ยมา เห็นกันเยอะๆ เจอกันเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับ ยายเหนียวก็เข้ามานะครับ โห น่ารักจังเลย แต่ละท่านเข้ามาดึกก็ยังเข้ามากันนะครับ ดีใจมากๆนะครับ คุณกมลวันต้องจัดการให้หมดถูกต้องนะครับ เกิดอะไรขึ้น เอ้า ทำไมคุณยายเหนียวโผล่มา สวัสดีค่ะ คุณตำรวจที่น่ารักของเราชาวโดนมิตรหลอก <laughs> ต้องเรียกว่าชาวรู้ทันมิตรนะครับ เราต้องเปลี่ยนนะครับ คุณหงหงหยก จากเดิมเราเคยโดนมิตรหลอก แต่ตอนนี้เรานอกจากรู้ทันมิตรแล้วเนี่ย เราเป็นชาวชาวปกป้องคนดีจากมิตร ปกป้องคนบริสุทธิ์จากมิตร เราจะไม่ให้ใครโดนมิตรหลอกมากขึ้นละ การที่เราช่วยกันเนี่ยทำให้มิจฉาชีพหลอกคนยากขึ้น แล้วมันก็เดือดร้อน มันต้องขยันขึ้นนะครับ มันต้องฉลาดขึ้น มันจะมาหลอกแบบว่าซื้อบื้อซื้อบื้อไม่ได้ละ ดังนั้นไม่เป็นไรครับ เราเราก็ต้องพัฒนาสู้กับมันจนให้มันเลิกทำอาชีพนี้ไปนะครับ ให้มันรู้ว่าทำอย่างเงี้ยมันมันอยู่ไม่ได้หรอกนะครับ มาช่วยกันนะ ทำยังไงถึงจะปราบพวกมิจฉาชีพให้มันสิ้นซากไปจากโลกใบนี้ได้ พวกมารสังคมทั้งหลาย ผมจะบอกว่าทุกสังคม ทุกชุมชน ทุกหมู่บ้านนะครับ มีแต่คนที่คอยจะคอยเอาเปรียบคนอื่น มีคนที่คอยหาวิธีจะมาแบบ ทำร้ายคนอื่น มาแบบทำให้คนอื่นแบบ เป็นทุกข์ แต่ทุกสังคมก็มีคนที่พร้อมที่จะช่วยเหลือคนอื่น พร้อมที่จะปกป้องคนอื่นเหมือนกันนะครับ ซึ่งพวกเราเนี่ยแหละที่เข้ามากันวันเนี้ยที่เข้ามาติดตามผมที่เข้ามาช่วยกันไลฟ์ช่วยกันแชร์ ช่วยกันให้ข้อมูล พวกเราเนี่ยแหละคือคนที่จะทำให้สังคมมันน่าอยู่มากขึ้น สร้างสังคมแห่งการแบ่งปัน สร้างสังคมที่แบบช่วยเหลือกัน คอยตักเตือนกัน คอยให้ความรู้กันเนี่ยแหละครับ ผมว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันจะทำให้มิจฉาชีพมันอยู่ยาก เราไม่อยากให้คนที่ทำมาหากินสุจริตรู้สึกว่าโอ้โหโลกมันอยู่ยากจัง ทำไมมีแต่คนร้ายนะครับ โลกมันแย่พอแล้วครับเรามาช่วยกันนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็บอกว่าทุกคนช่วยกันดีมากๆ ผมว่าเนี่ยตั้งแต่ที่ช่องของผมเนี่ยทำไลฟ์ออกมาในทุกวันเนี่ย ผมว่าคนตกเป็นเหยื่อมิจฉาชีพน้อยลงนะครับ อย่างน้อยทุกท่านที่ฟังผมทุกวันเนี่ยหลายคนรู้ทันละ บางท่าน ส่งมาถามผมนะว่าลิงก์นี้ใช่มิจฉาชีพหรือเปล่าผมก็ถามว่าแล้วมีลิงก์เนี่ยคิดว่าเป็นมิจฉาชีพไหมครับผมลองถามย้อนกลับไปอ่ะเขาก็บอกว่าน่าจะเป็นเพราะอะไร มีขีดอยู่ตรงกลาง มีดอทนามสกุลแบบแปลกๆ พฤติการของการพูดการหว่านล้อมสุดท้ายอะครับคนที่ถามผมว่าลิงก์เนี่ยมิจฉาชีพไหมผมลองถามเขากลับว่า คิดว่าเป็นไหมครับแล้วดูอย่างไรได้บ้างเขาเอาความรู้ที่แบบว่าเราแลกเปลี่ยนกันมาเนี่ยมาเล่าให้ผมฟังว่าเขาดูแล้วปุ๊บสรุปน่าจะเป็นมิจฉาชีพค่ะผมแบบโอ้โหยกนิ้วให้เลยเนี่ยแหละครับคือจุดประสงค์ที่ผมต้องการอ่ะผมไม่ได้ต้องการให้ให้เหมือนแบบ ยื่นปลาให้ทุกคนนะครับผมอยากให้ทุกคนรู้วิธีจับปลารู้วิธีป้องกันตัวเองจากมิจฉาชีพสิ่งที่ทำมามันหายเหนื่อยเลยครับพอรู้ว่าแบบคนที่ตามผมแบบเขาสามารถดูเป็นละแล้วสิ่งหนึ่งพอเขาดูเป็นแล้วว่าคนไหนคือมิจฉาชีพผมบอกเลยว่าช่วยเตือนคนอื่นบอกนะช่วยสอนคนอื่นต่อนะหลายคนไปเตือนในช่องทางส่วนตัวหลายหลายคนไปโพสต์ในเพจของตัวเองใน TikTok ของตัวเองแล้วมีคนแบบทักมาถามทักมาขอบคุณที่ช่วยเตือนเงี้ยผมแบบเนี่ยแหละผมคนเดียวอ่ะมันช่วยคนทั้งประเทศไม่ได้ผมคนเดียวช่วยคนทั้งโลกไม่ได้แต่ถ้ามีแบบคนที่มาช่วยผมคนที่แบบมาช่วยกันเอาความรู้ที่เราได้แลกเปลี่ยนกันไปใช้ต่อไปบอกต่อมันจะเกิดจากการช่วยคนหนึ่งคนเป็นสองคนเป็นสิบคนเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นเป็นล้านเนี่ยผมรู้สึกแฮปปี้มากๆกับการทำเรื่องนี้นะครับก็ขอบคุณทุกคนจริงๆที่เข้ามาเรียนรู้ด้วยกันแล้วก็มีความรู้แล้วก็สามารถที่จะป้องกันตัวเองป้องกันคนใกล้ตัวแล้วก็ป้องกันคนที่เรารักได้มันเป็นสิ่งที่ดีมากๆนะครับอยากให้ทุกคนมาช่วยกันนะ ขอบคุณทุกคนนะครับ คุณลั่นทมคุณลินคุณทิพย์นะครับคุณลุงตะวันสวัสดีทุกท่านนะครับ ต้องช่วยกันใช่ครับต้องช่วยกันนะครับคุณนิ่มนะจ๊ะเราต้องช่วยกันนะเราต้องช่วยกันจริงๆผมผมก็พร้อมที่จะเป็นกำลังใจให้ทุกคนเหมือนกันนะครับ ยังอยู่ภูเก็ตครับกับกับพรุ่งนี้แล้วครับพรุ่งนี้กลับเข้ากรุงเทพแล้วครับ ในแต่ละแอปมิดเยอะมากมีทุกวันนะครับ มันน่ากลัวและเนียนดูอันตรายมากๆคุณรัตนาส่งหัวใจให้ขอบคุณนะครับส่งหัวใจเป็น mini heart กลับไปนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับ <coughs> โอเคผมว่าคืนนี้เดี๋ยวอาจจะต้องขอตัวพักผ่อนแล้วครับ ห้าทุ่มยี่สิบแล้วก็อยากให้ทุกท่านไปพักผ่อนเหมือนกันพรุ่งนี้ผมเดินทางกลับกรุงเทพแล้วก็ตามที่รับปากนะครับว่าจะไลฟ์มาเจอทุกท่านทุกวันนะครับก็วันนี้ดึกแล้วเป็นวันศุกร์ด้วยใช่ไหมครับผมว่าหลายคนก็เตรียมพักผ่อนพรุ่งนี้ก็อาจจะเป็นวันหยุดของหลายคนก็ขอให้พักผ่อนกันให้เต็มที่นะครับแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมดูเวลาว่าจะไลฟ์เจอทุกท่านในตอนกี่โมงนะครับก็ขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับที่เข้ามาเจอกันวันนี้ก่อนนอนก็ขอให้พักผ่อนแล้วก็อย่านอนดึกกันมากนะพักผ่อนแล้วก็เดี๋ยวมาเจอกันอีกได้เจอกันทุกวันแน่นอนนะครับขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้แล้วเดี๋ยวเจอกันครับขออนุญาตปิดไลฟ์ไปพักผ่อนกันนะครับทุกท่านครับมีอะไรส่งข้อความมาครับทักทายมาครับสวัสดีทุกท่านนะครับฝันดีนะครับ Good night ครับ